ไปเรื่อยๆรถ
ห้วยค้อครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกคนนะวันนี้ก็มาดำปลาที่อ่างเก็บน้ำห้วยค้อครับ
เฮ็ดเงินให้เฮาได้ไหม ก็บางนึงก็ได้อยู่แปดร้อยเหรียญแปดร้อยกว่าเหรียญ
ตอนไหนในเพจนะ
มากับ
เพจ
พี่ๆทีมงานครับวันนี้
ได้คลิปอยู่น้ำมันน้ำตะก้องคลิปที่เขาเบิ่ง
ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วครับ
ห้าเมตร
เตรียมพร้อมลงน้ำครับ
ห้าเมตรมันสิลงไต่ได้บ่ล่ะ
นี่นะครับจุด
ลากได้บ่
ดำของเรา ดำลงมาจุดนี้น้ำใสมากครับ ประมาณ สามถึงสี่ เมตร แต่มองเห็นประมาณ สี่ถึงห้า เมตรครับ ปลาก็เห็นลอยมาแต่ไกลแล้วครับ ก็ดำเข้าไปหาปลาก็ลอยเข้ามา ยิงโดนครับตัวนี้ น้ำใสมาก ดำลงมาถึงพื้นนะครับ มองขึ้นไปบนหัว อยู่บนหัวครับ ปลาเชื่องมากครับ น้ำก็ใส ตัวนี้เห็นลอยมาแต่ไกลเลยครับ แล้วก็ดำฟินเข้าไป ปลาเชื่องมากครับ ไม่กล้ายิงไกลๆ กลัวยิงไม่โดน ช็อตนี้เข้าเป็นฝูงเลยครับ มัวแต่เลือกแห้วครับ ไปหมด ผลงานวันนี้ครับ